รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการประวัติศาสตร์ชาติไทย กับครูป๋อม หิรัญเจริญแล้ว รายการที่พาทุกท่านย้อนอดีต สืบค้นประวัติเพื่อให้รู้จักประวัติศาสตร์ชาติไทยมากยิ่งขึ้นครับ จากสภาพภูมิศาสตร์ของอาณาจักรอยุธยา ส่งผลทำให้สามารถพัฒนาเป็นเมืองท่านานาชาติที่มีความสำคัญในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีหน้าที่ในการรวบรวมและกระจายสินค้า ดังนั้นการเจริญสัมพันธไมตรีระหว่างประเทศจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่ส่งผลทำให้อาณาจักรอยุธยามีความเจริญรุ่งเรืองทางด้านเศรษฐกิจมาถึง สี่ร้อยเจ็ด ปี โดยเฉพาะอย่างยิ่งการมีความสัมพันธ์อันดีกับรัฐในเอเชีย ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้ร่วมกันในชื่อตอนที่มีชื่อว่าความสัมพันธ์ระหว่างอยุธยากับรัฐในเอเชีย ก่อนที่เราจะไปร่วมเรียนรู้กันนะครับ เหมือนเดิมครับ ครูป๋อมจะมีคำถามนะครับ มาเพื่อให้เราร่วมหาคำตอบระหว่างที่เราได้เรียนรู้ไปพร้อมกันในระหว่างรายการนี้ครับ มาเลยครับ ข้อแรกครับ ข้อใดไม่ใช่ผลประโยชน์ที่อยุธยาจะได้รับเมื่อทำระบบการค้าบรรณาการกับจีน ตัวเลือกที่หนึ่งครับ การได้รับรองสถานะของอาณาจักร ตัวเลือกที่สองครับ การเพิ่มจำนวนการทำการเกษตรในจีน ตัวเลือกที่สามครับ การนำสินค้าของอาณาจักรอยุธยาไปค้าขายกับจีน และตัวเลือกที่สี่ครับ การรับเอาสินค้าราคาสูงของจีนมาจำหน่ายให้กับชาวต่างชาติในอาณาจักรอยุธยา จบไปแล้วนะครับกับคำถามครับ เรามาสู่เข้าเนื้อหาของรายการเลยดีกว่าครับก่อนอื่นนะครับทุกคนนะครับ อยากให้ทุกคนสังเกตแผนที่นะครับ ในแผนที่ตรงนี้ลองตอบกันสิครับว่าเป็นแผนที่ของทวีปอะไรครับ ถูกต้องเป็นแผนที่ของทวีปเอเชียนั่นเองครับ เรามาเล่นเกมสนุกๆกันหน่อยดีกว่านะครับ เห็นตัวเลขไหมครับ ข้างบนตัวเลขหนึ่งถึงตัวเลขที่ห้านะครับ เป็นตัวเลขที่ เป็นรัฐในเอเชียที่กรุงศรีอยุธยานั้นมีความสัมพันธ์ด้วยนั่นเองอ่ะมาดูก่อนตัวเลขที่หนึ่งครับจำได้ไหมว่าตรงนี้เป็นที่ตั้งของรัฐอะไรหรือประเทศอะไรในปัจจุบันครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเก่งมากครับคือประเทศจีนนั่นเองอ่าต่อไปครับเลขสองครับมีลักษณะเป็นยังไงครับเป็นประเทศที่เป็นเกาะใช่ไหมครับอ่าทอดตัวยาวเลยนะครับเป็นเส้นๆเนาะอ่ะเป็นประเทศอะไรครับประเทศญี่ปุ่นเก่งมากเลยครับต่อไปครับมาดูประเทศที่สามครับอ่าในเลขที่สามนะเป็นลักษณะเป็นอะไรครับเป็นเหมือนสามเหลี่ยมคว่ำใช่ไหมครับตัวนี้เป็นประเทศอะไรครับประเทศอินเดียนั่นเองเก่งมากครับมาดูประเทศต่อไปครับที่เป็นเกาะเล็กๆอยู่ทางใต้ของอินเดียนั่นคืออะไรครับคือประเทศศรีลังกาหรือลังกานั่นเองนะครับต่อไปครับในจุดที่ห้าอ่าจะแตกต่างกับรัฐต่างๆที่อยู่รายรอบกรุงศรีอยุธยาใช่ไหมครับที่ภูมิศาสตร์จะเป็นยังไงครับสีน้ำตาลเนาะเป็นสีแบบน้ำตาลแสดงว่าภูมิศาสตร์ตรงนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับทะเลทรายเนาะอ่ะมาดูกันเลขที่ห้าคืออะไรครับคือประเทศอิหร่านในปัจจุบันนั่นเองและนี่ก็คือรัฐต่างๆในทวีปเอเชียที่กรุงศรีอยุธยามีความสัมพันธ์ด้วยนั่นเองครับและทุกคนสงสัยไหมครับว่าเอ๊ะทำไมกรุงศรีอยุธยานะครับถึงมีความสัมพันธ์กับรัฐต่างๆในเอเชียอย่างแนบแน่นแล้วสัมพันธ์ในรูปแบบไหนมันเกิดมาจากสาเหตุอะไรแน่นอนจากรายการในตอนที่แล้วใช่ไหมครับที่เรามีการอธิบายกันไปนะครับว่าสภาพที่ตั้งของกรุงศรีอยุธยานั้นตั้งอยู่บริเวณศูนย์กลางนะครับของตลาดนะครับหรือรัฐที่สำคัญสำคัญที่เป็นศูนย์ในการกระจายสินค้าของโลกในช่วงนั้นนะครับนั่นก็คือประเทศจีนนะครับและก็อินเดียนั่นเองนะครับซึ่งมีหน้าที่ทำไมครับกรุงศรีอยุธยาอยู่ตรงกลางก็มีหน้าที่ในการรวบรวมสินค้าจากสองเมืองนี้และเมืองต่างๆนะครับแล้วก็กระจายสินค้าไปยังเมืองต่างๆนั่นเองครับและทุกคนสงสัยไหมว่าอ่าแล้วกรุงศรีอยุธยานั้นทำหน้าที่ในการค้าขายอย่างไรใครมีหน้าที่ในการรวบรวมสินค้าหรือกระจายสินค้าต้องมีหน่วยงานอะไรไหมถ้าเรามาดูในปัจจุบันก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการค้าขายกระทรวงอะไรครับที่รับหน้าที่นี้ในการค้าขายแน่นอนกระทรวงพาณิชย์ใช่ไหมครับแต่เรามาดูในสมัยกรุงศรีอยุธยากันหน้าที่ตรงนี้นั้นหน่วยงานที่ตั้งมานั่นก็คือพระคลังสินค้าสำหรับหน้าที่ของพระคลังสินค้านะครับมีหน้าที่สำคัญสำคัญห้าอย่างด้วยกันครับมาดูตามกราฟิกเลยนะครับอันแรกครับคือการผูกขาดสินค้าอันที่สองครับคือทำหน้าที่ในการเลือกซื้อสินค้าก่อนครับสามครับทำหน้าที่ค้าขายให้กับรัฐบาลสี่ครับทำหน้าที่ในการเก็บภาษีการค้าและห้าครับคือการดูแลชาวต่างชาตินั่นเองครับ จบไปแล้วนะครับกับหน้าที่ของพระคลังสินค้าที่เป็นหน่วยงานกลางที่กรุงศรีอยุธยาจัดตั้งขึ้นมาใช้ในการค้าขายระหว่างประเทศนะครับ แล้วเราจะมาเรียนรู้กันต่อนะครับในช่วงถัดไปนะครับว่ากรุงศรีอยุธยานั้นมีความสัมพันธ์กับรัฐเอเชียนะครับรัฐใดบ้างครับมาติดตามกันครับในช่วงถัดไปครับ กลับเข้าสู่รายการประวัติศาสตร์ชาติไทยกับครูป๋อม หิรัญเจริญแล้วนะครับ มาเรามาเรียนรู้กันต่อเลยนะครับหลังจากช่วงที่แล้วใช่ไหมครับเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องทบทวนนะครับเรื่องเก่านั่นก็คือสภาพที่ตั้งของกรุงศรีอยุธยาใช่ไหมครับที่มีปัจจัยในการสร้างขึ้นหรือฟอร์มตัวเองขึ้นกลายเป็นเมืองท่านานาชาติแห่งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับแล้วเราก็มาดูว่าหน้าที่ของพระคลังสินค้ามีหน้าที่อะไรบ้างที่ส่งผลทำให้เกิดปัจจัยความรุ่งเรืองเศรษฐกิจ อ่ะเรามาดูความสัมพันธ์นะครับกับต่างประเทศในสมัยอยุธยาจำได้ไหมครับว่าในตอนที่แล้วนะครับครูได้แบ่งออกเป็นสามส่วนด้วยกันนะครับส่วนแรกคือความสัมพันธ์กับรัฐเพื่อนบ้านใช่ไหมครับ ส่วนที่สองครับคือความสัมพันธ์กับรัฐเอเชีย และส่วนที่สามคือความสัมพันธ์กับรัฐตะวันตกนะครับซึ่งในตอนที่แล้วเราก็ได้เรียนรู้ความสัมพันธ์ระหว่างอยุธยากับรัฐเพื่อนบ้านไปแล้วเช่นในพม่านะครับมอญอย่างนี้เป็นต้นนะครับในตอนนี้เราก็จะมาเรียนรู้ความสัมพันธ์กับรัฐในเอเชียนั่นเองครับซึ่งรัฐแรกนะครับที่ถือว่าเป็นรัฐที่มีอิทธิพลสูงสุดในช่วงนั้นนั่นก็คือประเทศจีนนั่นเองครับเรามาดูกันนะครับว่าแผนที่นะครับว่าทบทวนกันหน่อยประเทศจีนตรงไหนนะครับซึ่งประเทศจีนนั้นนะครับมีการสันนิษฐานของนักประวัติศาสตร์มากมายเลยนะครับสันนิษฐานว่านะครับจริงๆแล้วชาวจีนเนี่ยได้อพยพนะครับมาตั้งถิ่นฐานบริเวณที่ตั้งนะครับของประเทศไทยรวมถึงอาณาจักรอยุธยานั้นก่อนการก่อตั้งของอยุธยาซะอีกนะครับทำไมชาวจีนถึงมีการอพยพนะครับย้ายถิ่นฐานมาจากจีนนะครับเข้าสู่ดินแดนบริเวณประเทศไทยนะครับมันมาจากสี่เหตุผลนะครับตามการศึกษาของดรนิธิเอี่ยวศรีวงศ์อันแรกครับคือหนึ่งนะครับความสามารถในการใช้เข็มทิศเดินเรือนั่นเองนะครับชาวจีนสามารถประดิษฐ์เข็มทิศเดินเรือได้อันที่สองครับมีการประดิษฐ์แผนที่ดวงดาวและแผนที่เดินเรือได้นั่นเองนะครับและอันที่สามครับมีการเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับกระแสน้ำกระแสลมที่อยู่บริเวณทะเลจีนใต้หรือใกล้กับประเทศจีนนั่นเอง และสุดท้ายนะครับอันนี้สำคัญมากเลยครับคือการพัฒนาเรือตัวเองนะครับให้มีระวางเรือระวางเรือหมายถึงอะไรคือมีเรือที่ขนาดใหญ่นะครับที่สามารถบรรทุกสินค้าและทนทานต่อการเดินทางนะครับที่จะต้องผ่านคลื่นลมพายุต่างๆนะครับครับนั่นก็คือเรือสำเภาดังขึ้นในภาพที่อยู่ข้างๆนี้นั่นเองครับ อ่านะครับถ้าเราเห็นเรือสำเภาก็จะมีใบเรือใช่ไหมครับใบเรือส่วนตรงนี้ทำหน้าที่อะไรครับลองเดาสิครับ ทำหน้าที่เป็นเสมือนอะไรครับ อ่าเป็นเสมือนตัวที่ให้ลมพัดใช่ไหมครับแล้วก็ทำให้เรือสำเภานั้นเดินขึ้นเดินหน้าได้นั่นเองนะครับสำหรับตำนานต่างๆที่มาช่วยสนับสนุนนะครับว่าจริงๆแล้วคนจีนเนี่ยได้อพยพนะครับเข้ามาสู่ บริเวณที่ตั้งของกรุงศรีอยุธยาแล้วตั้งแต่ก่อนการตั้งนะครับซึ่งเมืองก่อนหน้านี้ชื่อว่าเมืองอโยธิยา มีการเล่านะครับผ่านตำนานนิทานพื้นบ้านนั่นก็คืออะไรครับเรื่องพระเจ้าสายน้ำผึ้งที่พูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างกษัตริย์แห่งเมืองอโยธิยานะครับคือพระเจ้าสายน้ำผึ้งกับกษัตริย์แห่งประเทศจีนที่มีการส่งธิดานะครับมาแต่งงานกับพระเจ้าสายน้ำผึ้งพร้อมให้คนนะครับอพยพติดตามมาจำนวนห้าร้อยคนนั่นเองนะครับและก็อันนี้ก็เป็นหลักฐานที่สำคัญนะครับดังที่ขึ้นรูปภาพนะครับอันนี้ก็คือศาลนะครับพระนางสร้อยดอกหมากซึ่งเป็นธิดาบุญธรรมของพระเจ้ากรุงจีนที่ส่งมาสมรสกับ พระเจ้าสายน้ำผึ้งนั่นเองครับต่อไปครับอันนี้ชัดเจนครับโอ้โหอันนี้อยากให้เห็นภาพนะครับอันนี้ภาพสวยมากเลยนะครับเป็นภาพนะครับจิตรกรรมฝาผนังนะครับที่จังหวัดเพชรบุรีซึ่งอยู่ในพระอุโบสถนะครับ อยู่ในสมัยกรุงศรีอยุธยาถ้าสังเกตนะครับอันนี้ภาพนี้เป็นภาพตอนพระเจ้าผจญมารนะครับอ่ะสังเกตนะครับมีหน้านะครับต่างๆนะครับของมารต่างๆนะครับ อ่ะมีหน้าอยู่หน้าหนึ่งมีลักษณะคล้ายๆกับคนจีนเลยใช่ไหมครับอ่ะแสดงว่าน่าจะมีคนจีนเข้ามาอยู่ในกรุงศรีอยุธยานานแล้วนะครับ และในส่วนความสัมพันธ์ของอยุธยากับจีนนั้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการค้านั่นเองครับซึ่งการค้าในรูปแบบนี้เขาเรียกว่าการค้าในระบบบรรณาการครูป๋อมครับระบบบรรณาการเป็นอย่างไรระบบบรรณาการคือการที่แต่ละเมืองนะครับในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับแต่งเรือสำเภาโดยการเอาสินค้าที่มีมูลค่าดีสินค้าที่ทำรายได้ให้แก่อาณาจักรนะครับขึ้นไปล่องเรือไปถวายเป็นเครื่องบรรณาการแก่พระเจ้ากรุงจีน ซึ่งเรามาดูในมุมมองของจีนนะครับมุมมองของจีนก็จะบอกว่าการที่เราส่งเครื่องราชบรรณาการเนี่ยแสดงว่าเราอยู่ภายใต้อำนาจของใครครับ ภายใต้อำนาจของจีนนั่นเอง จีนก็จะมองว่าตัวเองเป็นอะไรครับ เป็นเจ้านะครับ ที่มีความอารยธรรมสูงส่งมากกว่า เมืองต่างๆที่อยู่โดยรอบนะครับ แต่ถ้าเรามองดูในมุมมองของกรุงศรีอยุธยา และมุมมองของเมืองรอบข้าง มองว่ายังไงครับ เราไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของจีนนะครับ เราไปติดต่อสัมพันธ์เพื่อเราจะอยากได้ผลประโยชน์ในการค้าขายนั่นเอง เพราะว่าเมื่อเราแต่งสำเภาไปอย่างเงี้ยครับ สมมติเราแต่งไปหนึ่งลำนะครับ จีนเนี่ยก็จะ ส่งคืนกลับมาเป็น สองถึงสาม เท่าอ้าวได้กำไรเยอะถูกไหมครับ สินค้านั้นพอได้มาทำไมครับ เราก็สามารถไปค้าขายในอาณาจักรได้ต่อไปนั่นเองนะครับ ซึ่งไม่ใช่สุ่มสี่สุ่มห้านะครับ ประเทศนี้หรือรัฐนี้จะเข้าไปหาจีนได้เลยนะครับ จะต้องมีตราอนุญาตของจีน เรียกว่าตราคำหับนะครับ ซึ่งเป็นตราที่พระเจ้ากรุงจีนหรือฮ่องเต้ของจีนนั้น จะพระราชทานให้กับรัฐต่างๆที่ มีสิทธิ์ในการแต่งเรือสำเภาไปถวายเครื่องราชบรรณาการนั่นเอง นอกจากนี้แล้วผลประโยชน์ทางการค้านะครับ เรามาดูผลประโยชน์ทางการเมืองบ้างนะครับ ผลประโยชน์การเมืองคืออะไร คือจีนก็จะรับรองว่าเราเป็นหนึ่งในรัฐที่ได้รับการยอมรับในภูมิภาคนี้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือการค้านะครับในระบบบรรณาการนะครับ อันที่สองครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการค้าเอกชนนั่นเอง ก็คืออะไรครับ ในระหว่างการที่เราส่งเครื่องราชบรรณาการไปนะครับ ก็จะมีเรือสำเภาของเอกชน ได้แก่เรือสำเภาของขุนนาง เรือสำเภาของพ่อค้าวานิชที่อยู่ในอยุธยาเนี่ยเดินทางร่วมไปด้วย แล้วก็เอาสินค้าที่นอกเหนือจากการถวายเครื่องราชบรรณาการนั้นนะครับ ไปค้าขายในประเทศจีนนะครับ ก็เป็นช่องทางหนึ่งนะครับในการที่หารายได้เข้าประเทศนั่นเองครับ อันนี้ก็คือความสัมพันธ์ของจีนใช้กับอยุธยานั่นคือระบบบรรณาการในเรื่องของการค้าขาย จบไปแล้วนะครับกับความสัมพันธ์ระหว่างอยุธยากับรัฐจีนนั่นเองนะครับ มาสรุปง่ายๆสั้นๆเลยนะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างจีนและอยุธยานั้นนะครับ นั่นก็คือส่วนใหญ่จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการค้าใช่ไหมครับ โดยทางรัฐนะครับ หรือทางอาณาจักรนะครับ จะใช้ระบบบรรณาการในการที่ค้าขายระหว่างกัน แล้วก็มีการค้าขายของเอกชนนะครับ ซึ่งการค้าขายนี้นะครับ ก็ส่งผลทำให้ทำไมครับ มีความสัมพันธ์กันอย่างแนบแน่นนะครับ จนมีการอนุญาตให้ชาวจีนนั้นตั้งถิ่นฐานบริเวณรอบเกาะอยุธยานั่นเองครับ และในช่วงหน้านะครับ เรามาเรียนรู้นะครับ ความสัมพันธ์ของอยุธยากับรัฐต่างๆ ในทวีปเอเชียกันต่อครับ กลับเข้าสู่รายการประวัติศาสตร์ชาติไทยในช่วงสุดท้ายนะครับกับครูป๋อม หิรัญเจริญแล้ว จากในช่วงที่แล้วนะครับเราได้เรียนความสัมพันธ์ระหว่างอยุธยากับรัฐจีนไปแล้วมาในช่วงนี้นะครับเราจะมาเรียนความสัมพันธ์กับอยุธยากับรัฐในเอเชียที่เหลือกันต่อเลยดีกว่านะครับ รัฐต่อไปนะครับที่ครูอยากจะให้ทุกคนได้รู้จักนั่นก็คือในประเทศญี่ปุ่นนั่นเองสิ่งที่สำคัญนะครับที่ญี่ปุ่นนะครับมีความต้องการนะครับเข้ามาค้าขายกับกรุงศรีอยุธยาเพราะว่ากรุงศรีอยุธยาอย่างที่บอกไปนะครับเป็นศูนย์รวมนะครับและศูนย์กระจายสินค้าที่สำคัญในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยเฉพาะสินค้าที่เกี่ยวกับทรัพยากรทางธรรมชาติหรือของป่านั่นเองครับ แล้วมีสินค้าอะไรบ้างที่ญี่ปุ่นต้องการจากอยุธยาอันแรกครับคือไม้ฝางครับ ญี่ปุ่นต้องการไม้ฝางของเราเป็นจำนวนมากนะครับเพื่อเอาไปย้อมผ้านะครับซึ่งไม้ฝางนั้นจะให้สีแดงนั่นเองครับ สินค้าชิ้นที่สองนะครับนั่นก็คือหนังปลาฉลามเอออันนี้ก็น่าสนใจนะครับก็เป็นความรู้ใหม่ของครูเหมือนกันนะครับว่าญี่ปุ่นต้องการหนังปลาฉลามซึ่งหนังปลาฉลามนั้นเอาไปทำอะไรแน่นอนเอาไปทำบริเวณหุ้มนะครับที่ปลายดาบ ถ้าเรานึกถึงภาพนะครับอาวุธของเอ่อญี่ปุ่นก็จะนึกถึงมีดดาบซามูไรใช่ไหมครับหนังปลาฉลามเนี่ยครับก็จะไปอยู่ตรงห่อหุ้มตรงปลายดาบนะครับตรงด้ามจับนั่นเอง สินค้าชิ้นที่สามนะครับนั่นก็คือหนังกวางนั่นเองซึ่งประเทศญี่ปุ่นต้องการเอาไปผลิตเป็นอะไรครับถุงมือผลิตเป็นเสื้อเกราะนะครับ ที่ใช้ในการสวมใส่เวลาออกรบนั่นเอง สินค้าชนิดที่สี่ครับคือรังนกครับซึ่งเป็นอาหารนะครับที่ชนชั้นสูงของญี่ปุ่นมีความโปรดปรานเป็นอย่างมาก สินค้าชนิดที่ห้าครับรงนะครับรงคืออะไรรงคือยางไม้นะครับซึ่งเอาไปทำอะไรครับละลายนะครับแล้วเอาไปทำเป็นสีวาดภาพต่างๆนะครับ สินค้าชนิดที่หกครับน้ำมันกระเบาครับน้ำมันกระเบาใช้สำหรับทำน้ำยารักษาโรคเรื้อนได้นะครับ สินค้าชิ้นที่เจ็ดครับคือรักรักนะครับในส่วนนี้นะครับจะนำเข้านะครับมาเป็นขวดเป็นโอ่งใช้สำหรับการลงรักปิดทองต่างๆนะครับ สินค้าชิ้นที่แปดนะครับคือเครื่องปั้นดินเผาของสุโขทัยนะครับและสุดท้ายคือไม้กฤษณานะครับก็จะใช้สำหรับการทำเครื่องหอมนั่นเองครับสำหรับการทำค้าขายกับญี่ปุ่นนั้นญี่ปุ่นก็จะมี ใบหนึ่งใบครับที่ให้ สิทธิ์ในการที่รัฐนะครับไปติดต่อค้าขายกับญี่ปุ่นได้ คล้ายๆกับจีนเลย จีนเขาเรียกว่าตาลำหับใช่ไหมครับ แต่ญี่ปุ่นนั้นเขาเรียกว่าใบเบิกร่องประทับตาแดงนะครับ ซึ่งใบนี้นะคะจะเป็นใบอนุญาตให้เรือสำเภานะครับ ที่สามารถนะครับเข้าไปค้าขายกับญี่ปุ่นได้นั่นเอง แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ใบเบิกร่องประทับตาแดงนะครับ มีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับที่เราก็ไม่สามารถนะครับทำการค้าขายได้แม้ว่าเราจะมีใบนี้นะครับ เนื่องจากตอนนั้นนะครับญี่ปุ่นมีนโยบายในการปิดประเทศ แล้วอนุญาตให้สองประเทศเท่านั้นที่สามารถเข้าไปค้าขายกับญี่ปุ่นได้ นั่นก็คือจีนและฮอลันดา เอ๊ะแล้วเราสงสัยไหมครับว่าสินค้าที่เราเคยค้าขายกับญี่ปุ่นเนี่ยเมื่อเราไม่ได้ค้าขายกับเขาแล้วนะครับ มันก็จะมีสินค้าจำนวนเยอะมากเลยใช่ไหมเราจะมีการระบายสินค้านะครับออกไปอย่างไร แน่นอนสองประเทศที่ญี่ปุ่นอนุญาตให้ค้าขายนั่นคือจีนกับฮอลันดาใช่ไหมครับ เราก็ขายสินค้าที่มีความต้องการของญี่ปุ่นนั้น ให้กับจีนและฮอลันดา เพื่อให้จีนและฮอลันดานั้น ไปกระจายสินค้าให้กับญี่ปุ่นต่อไปนั่นเองครับ ซึ่งความสัมพันธ์อันดีนะครับ ระหว่างอยุธยากับญี่ปุ่นนั้นนะครับ ก็ส่งผลทำให้มีชาวญี่ปุ่นนะครับอพยพย้ายถิ่นฐานนะครับ มาตั้งถิ่นฐานนะครับ บริเวณกรุงศรีอยุธยาดังปรากฏนะครับในแผนที่นะครับการตั้งถิ่นฐานของชาวญี่ปุ่น ในแผนที่ในบริเวณรอบเกาะกรุงศรีอยุธยาที่ขึ้นอยู่ในกราฟิกตอนนี้นะครับ และจำได้ไหมครับว่า ในการดูแลชาวต่างชาตินะครับ เมื่อตอนที่แล้วครูได้อธิบายไปแล้วว่ากรุงศรีอยุธยาใช้วิธีการดูแลชาวต่างชาติโดยการตั้งนะครับ ชาวต่างชาติที่อยู่ในดินแดนของอยุธยาเนี่ยเป็นหัวหน้านะครับในการดูแลเกี่ยวกับเรื่องการค้าความเป็นอยู่ของชุมชนนั้นๆ หรือกลุ่มชนนั้นๆนะครับ ซึ่งตำแหน่งสูงสุดที่ดูแลตรงนี้นั่นก็คือออกยาเสนาภิมุขนั่นเองครับ โดยออกยาเสมาภิมุขที่มีความสำคัญนะครับ บุคคลนี้ชื่อว่ายามาดะนางามาสะนะครับ ซึ่งเป็นขุนนางในสมัยพระเจ้าทรงธรรมนั่นเองครับ จบไปแล้วนะครับกับความสัมพันธ์ระหว่างอยุธยากับญี่ปุ่น มาดูความสัมพันธ์นะครับกับกลุ่มแขกและชาวมุสลิมบ้างนะครับว่ามีความสัมพันธ์อย่างไร ครูมีรูปนะครับจิตรกรรมฝาผนังนะครับ เช่นเดิมนะครับ ถ้าเราสังเกตดูดีๆนะครับ อันนี้คือรูปแรกจะเห็นใช่ไหมครับว่าเป็นรูปของเทวดาถูกไหมครับ แต่เทวดานั้นหน้าตาเป็นเหมือนคนไทยไหมครับ ไม่เหมือนเลย แต่มีหน้าตาเหมือนคนแขกใช่ไหมครับ หรือชาวมุสลิมนะครับสำหรับภาพที่สองนะครับ เราจะเห็นนะครับมีคนแต่งกายนะครับ ที่ปรากฏในจิตรกรรมฝาผนัง แต่งกายคล้ายกับชาวมุสลิม หรือชาวแขกนั่นเองครับ อันนี้ก็เป็นจิตรกรรมฝาผนังซึ่งเป็นศิลปะในสมัยอยุธยานั่นเองนะครับ อ่ะมาดูกันอันนี้นะครับภาพต่อไปคือภาพแผนที่นะครับการตั้งกลุ่มชนต่างๆชุมชนต่างๆชาวต่างชาติในกรุงศรีอยุธยานะครับอ่ะสังเกตนะครับก็จะมีชาวแขกเยอะแยะมากมายเลยแขกตานีแขกจามแขกมักกะสันแขกมาลายูแขกมัวอย่างเงี้ยครับทุกคนสงสัยกันไหมครับว่าชื่อแต่ละแขกเนี่ยมีความแตกต่างกันไหม เป็นกลุ่มชนเดียวกันไหมแน่นอนก็ไม่น่าจะเป็นกลุ่มชนเดียวกันใช่ไหมครับเพราะชื่อเรียกแตกต่างกันโดยในส่วนของความสัมพันธ์ระหว่างเอเชียกับกลุ่มแขกเนี่ยนะครับครูจะพูดรวมๆไปเลยนะครับ ส่วนใหญ่นะครับหลักฐานในทางตะวันตกนะครับจะระบุผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามนะครับเฉพาะชาวอินเดียอาหรับเปอร์เซียนะครับเรียกว่าพวกแขกมัวส่วนแขกที่เหลือนะครับก็จะเรียกตามกลุ่มชนที่มาอย่างเช่นแขกมาลายูก็มาจากไหนครับมาจากมาลายูแขกมักกะสันมาจากไหนครับเป็นหมู่เกาะหนึ่งที่อยู่ในประเทศอินโดนีเซียอย่างนี้เป็นต้นก็เรียกตามกันนะครับแล้วก็มีการตั้งชุมชนอยู่ในกรุงศรีอยุธยานะครับเพราะชาวแขกนี้นะครับจะเป็นส่วนหนึ่งในการทำการค้าโดยการนำสินค้าที่เป็นลักษณะฟุ่มเฟือยนะครับมาจำหน่ายในกรุงศรีอยุธยานะครับเช่นพรมเปอร์เซียน้ำหอมผ้าแพรพันต่างๆเครื่องแก้วนะครับต่างๆนะครับ โดยมีนะครับขุนนางที่สำคัญนะครับในกลุ่มแขกมัวและชาวมุสลิมนะครับนั่นก็คือท่านเชคอัมมัดซึ่งท่านเป็นชาวอิหร่านนะครับหรือชาวเปอร์เซียนะครับเดินทางเข้ามานะครับในกรุงศรีอยุธยาในปลายสมัยของสมเด็จพระเอกาทศรสนั่นเองครับสืบเนื่องนะครับในตระกูลของท่านนะครับจนถึงต้นกรุงศรีอยุธยาเลยซึ่งในปัจจุบันนะครับถ้าเราได้ยินชื่อนามสกุลหนึ่งนามสกุลนะครับทุกคนก็จะรู้จักกันดีนั่นคือนามสกุลบุญนาคนามสกุลบุญนาคนี้นะครับถ้าสืบเชื้อสายนะครับก็มาจากท่านเชคอามัดนั่นเองครับอันนี้ก็เป็นความสัมพันธ์ระหว่างอยุธยากับ กลุ่มแขกมัวและชาวมุสลิมนะครับ และก็มาถึงความสัมพันธ์ระหว่างอยุธยากับรัฐในเอเชียสุดท้ายนะครับนั่นก็คือลังกาหรือประเทศศรีลังกาในปัจจุบันนั่นเองครับ ตอนนั้นนะครับลังกานะครับมีความเสื่อมของพุทธศาสนานะครับจึงได้ขอร้องนะครับให้กรุงศรีอยุธยานะครับส่งสมณทูตไปฟื้นฟูพุทธศาสนาในเมืองลังกาซึ่งตรงกับพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศกษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยานั่นเองครับแล้วครูป๋อมรู้ได้อย่างไรครับว่ามีการส่งสมณทูตไปลังกาจริงเรามาดูเหตุการณ์นี้นะครับผ่านภาพจิตรกรรมฝาผนังนะครับที่วัดพุทธไทยสวรรค์นะครับเราจะสังเกตนะครับในภาพนี้สังเกตเห็นอะไรบ้างครับ มีพระสงฆ์ใช่ไหมครับที่อยู่บนเรือสำเภานะครับซึ่งตอนนี้นะครับก็เป็นตอนที่เดินทางออกจากกรุงศรีอยุธยาไปเมืองลังกานั่นเองครับ และนี่ก็คือความสัมพันธ์ระหว่างกรุงศรีอยุธยากับรัฐในเอเชียทั้งหมดนะครับซึ่งประกอบไปด้วยจีนญี่ปุ่นกลุ่มแขกมัวและชาวมุสลิมและสุดท้ายคือลังกาหรือศรีลังกาในปัจจุบันนี้เองนะครับ อ่ะเรามาทบทวนความรู้กันดีกว่าครับผ่านคำถามตอนแรกจำได้ไหมครับว่าคำถามที่ครูให้ไปช่วงต้นรายการนั้นมีอะไรบ้างนะครับเรามาเฉลยพร้อมกันเลยดีกว่าครับ คำถามข้อที่หนึ่งครับข้อใดไม่ใช่ผลประโยชน์ที่อยุธยาจะได้รับเมื่อทำระบบการค้าบรรณาการกับจีน ตัวเลือกที่หนึ่งครับการได้รับรองสถานะของอาณาจักร ตัวเลือกที่สองครับการเพิ่มจำนวนการทำการเกษตรในจีน ตัวเลือกที่สามครับ การนำสินค้าของอาณาจักรอยุธยาไปค้าขายกับจีน และตัวเลือกที่สี่ครับการรับเอาสินค้าราคาสูงของจีนมาจำหน่ายให้กับชาวต่างชาติในอาณาจักรอยุธยา อ่าลองดูสิ ลองเดาก่อนเลยถ้าสมมติเราไม่แน่ใจนะครับ บอกแล้วนะครับระบบการค้าบรรณาการแสดงว่ามันต้องเกี่ยวกับการค้าขายใช่ไหมครับตัวเลือกไหนที่บอกชัดเจนเลยว่าเกี่ยวกับเรื่องการค้าขายเราสามารถตัดได้ก่อนเลยครับนั่นคือตัวเลือกที่สามและตัวเลือกที่สี่ใช่ไหมครับ อ่าในโจทย์นี้ก็ถามว่าไม่ใช่ใช่ไหมครับอ่ะข้อไหนครับ ถูกต้องครับคือตัวเลือกที่สองนั่นคือการเพิ่มจำนวนการทำการเกษตรในจีนนะครับซึ่งไม่มีความเกี่ยวข้องกับระบบบรรณาการเลยนะครับซึ่งตัวเลือกที่หนึ่งคือการได้รับการรับรองสถานะของอาณาจักรนั้นเป็นผลประโยชน์หนึ่งทางการเมืองที่จีนจะมอบให้กับรัฐที่ทำการค้าในระบบบรรณาการนั่นเองครับ จากการเรียนรู้ในวันนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในรัฐเอเชียของประเทศไทยในปัจจุบันนะครับมีจุดเริ่มต้นนะครับส่วนหนึ่งมาจากการสืบทอดมาจากกรุงศรีอยุธยาแต่มีการแผ่ขยายความสัมพันธ์นั้นมากยิ่งขึ้นนะครับจากเดิมที่มีความสัมพันธ์ทางด้านเศรษฐกิจทางด้านการค้านะครับก็มีความสัมพันธ์ทางด้านการเมืองศิลปวัฒนธรรมและทางสังคมนะครับและต่างๆอีกมากมายสำหรับในวันนี้นะครับรายการของเราก็ได้หมดเวลาลงแล้วนะครับพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ